ศิลปินต้นฉบับของเราเคยมาหลายครั้งแล้ว
ครับ ครับ
ก็ยังมีผลงานมีอะไรมาฝากกันอยู่เนี่ยโซเชียลด้วย
เฮ้ยมีผลงานอยู่ ตอนนี้เนี่ยนะชุดเสื้อผ้าของเธอฮอตฮิตมาก
อ่า
ต้องมีชุดที่เป็นปฏิทินเนี่ยปฏิทินเนี่ยสิบสองเดือนเนี่ย
อ่า
เมียผมก็ซื้อมาใส่ใส่นะเออชุดเพิ่มเป็นเดือนหนึ่งเดือนสองเดือนอะไรเดือนแปดเดือนแปด
เฮ้ยจริงป่ะ
แล้วผมชอบแหวกดูเดือนสิบสองอยู่ด้านใน
ไม่ท่านผู้ชมชอบคิดว่าเออที่พูดเนี่ยไม่จริงแต่จริงๆนะ
มกรากุมภาเมนาเมนาเมษา เมษาพฤษภามิถุนากรกฎา
เพลงนี้กลายเป็น fever สุด เพราะเวลาเจอใครเจอหนูอะจะแบบจ๊ะมกราคมพาเมอย่างเงี้ย
ออกเฮฮาไง
เออ
ผมว่าเพลงมันเข้า character เขา
ของจ๊ะเป็นปฏิทินใช่ไหมของหนูเป็นเดือนนะของไอ้หอมเป็นสัปดาห์ลูก
ใช่ค่ะ ค่ะ
อ๋อเหรอ
จัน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 อังคารพุธ อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์จันทร์เฮ้
ไม่เชื่อก็ต้องเข้ามา มาลองสักคำมา มาชิมสักคำว่าจะอร่อยแค่ไหน
คือสองคนเนี้ยใกล้เคียงกันหอมเนี่ยวัดประโยคเดียวเลยค่ะ
เป็นจ๊ะนี่ลูกต้องมาเต็ม
ไปเครื่องเครื่องพังมากสกอยเนี่ย
ลีลาลวดลายระดับที่เธอเจอ ว้าว้าว้า
จิตวิญญาณเขาใส่เต็มที่
สวยโหดไหมคะ เดี๋ยวก็มาเองแหละผู้ชายเยอะแยะกินไม่หวานไม่ไหว
แต่ว่าพี่ๆเขาเป็นคนบอกว่ามาเถอะ
อ่ะค่ะ เราก็เลยลองมาเลยดีกว่า
แล้วผมมาซะด้วยผมมาซะด้วยแล้วก็มีแป้งมีน้ำอีกโซน
หนักใจแทนผู้ปกครองป่านนี้แล้วน้องยังโสดซะ
พูดได้ยังไงอะว่าคุณนิวน้อยไปอะดูยังไงว่าน้อยไม่น้อยนะก็ป๋าดูสิขนาดช่วงที่เขาไม่ได้ร้องอะเขาหยุดที่ไหน
สวยหมดไหมคะ เดี๋ยวก็มาเองแหละผู้ชายเยอะแยะกินไม่หวานไม่ไหว
ร่วมค้นหาเงาเสียงจ๊ะนงผณี ใครจะเป็นเงาเสียงตัวจริง ศุกร์ที่ เก้า เมษายนนี้ สองทุ่มสี่สิบห้านาที ที่นี่ที่เดียวทาง พี พี ที วี เอช ดี ช่อง สามสิบหก